อย่าไปกดชิป
ไปกันเลย
เอาเลยคนนะเลยคนนะ
เหี้ยมาสาจจันจัด โอ้เฮ้ยแล้วกูลอยไปคนละทิศทางเฮ้ย
มันลอยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นวะ
ไม่แล้วอะไรคือการหักเหของ
ผูกเชือกหน่อยผูกเชือกผูกเชือก
ไปกันเลย
ผูกเชือกหน่อย
เดี๋ยวใช่ไหม
เก็บถึงไหมเก็บถึงไหม ผูกตัวนี้ไหมผูกตัวนี้ ไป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 
โอ้ยเก็บเก็บเก็บ
ไปไปไปไอ้เหี้ยเชือกไม่ยืดน่ากลัวมากกูกลัวตกว่าเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่เหลือแน่
เออแล้วกูตกไปแล้วมันก็คือที่อะไรกูตายห่าเลยนะ ลงไปสู่ eternity เลย
ภาษาไอ้ยูรู้ภาษา
ไอ้
ระวังนะเอามือห่างคีย์บอร์ดตอนนี้ อ้าวมันถอยกลับมา
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรด้านล่างน่ะ
เฮ้ยมึงให้กูพักหายใจตรงเกาะกลางเนี่ยก็ได้นะ
เฮ้ยเซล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 
มันมีตัวด้านล่างเลย
เซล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 
เหี้ยเป็นเยี่ยวจะราดไอ้เหี้ย
ไอ้ด้านล่างมีหนอนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราพักเดือดเดี๋ยวพักเดือดไม่นิ้วไม่นิ้วไม่นิ้ว
ไม่นอนอ่ะ เดี๋ยวกูปรับต่ำไหม
ดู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 
ปล่อยมือตรงคีย์บอร์ด
หายใจหายคอ
ด้านหลังไม่พาลูกไปด้วย
ไอ้ตรงนี้ไม่น่ากลัวยิ่งหายเหี้ยไม่กลัวไม่เชื่อ
เจอแล้วด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ไม่แล้วไอ้ลูกออสคาร่านี่คือตัวอะไรอ่ะ
ด้านหน้าเจอเลย
มันจะไม่ลอยมาแดกกูใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันตอดกูตึกเดียวแล้วกูโดดลงเรือไปแล้วกูตายทำไงอ่ะ
มันไม่มา
มันไม่ทำอะไรหรอ
ปลามันเป็น
โอ้ my PC
ไอ้ด้านหลังแม่งจูงลูกมาด้วย
ไอ้ดูโคตรเหี้ยดูโคตรเหี้ย แชร์จอ
เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แชร์จอ
มันจะมีเรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยวุ่นวายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ผมนี่ยกนิ้วสูงขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้แบ่ง Ender Pearl มาให้กูหน่อยดิเผื่อกูแบบ เผื่อกูซนเผื่อไปกดปุ่มเรียบร้อย แต่เดี๋ยวรอ landing ตรงจุดปกติก่อน เดี๋ยวกดปุ่มผิดกูซวยอีก
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นั่นแหละ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เพราะว่าอีกเดียวคือตรงจุดช่องว่าง ตรงจุดซ่อนเลนอีกช่วงหนึ่งแล้วถ้าเกิดกูดันซน
เดี๋ยวพวกมึงคุยกับคนมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหี้ยมากนะพวกมึง
กูตายนะกูตายเลยนะ กูตายเลยนะ
มึงรู้เลยป่าวว่าคนอยู่บนสุดอะแม่งได้เปรียบเว้ย แม่งรอดมีโอกาสรอดสูงแต่คนอยู่ตรงกลางอะไอ้เหี้ยน่ากลัวเลย
ไม่คนที่ขี่อยู่เนี่ย
อุ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้คน
ใกล้ถึงแล้วมาเธอใกล้ถึงแล้ว
ไม่เป็นไรก็คิดว่าซัดเล่นใหม่
ค่อยๆค่อยๆจอดค่อยๆจอด
เฮ้ยหมุนหนึ่งที อุ้ยไปลง
เอา
มีชีวิตรอด
ไอ้หัวเรือมาด้วยน่ะ
อีแม่งเลย
เอาเฮือ
เกิดขึ้น
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรแปลก
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะไอ้ทำไมเหี้ย
อะไร
แจ๊สเหี้ย
กูตายอ่ะ
ทำไมมีอะไร
ไอ้ทำไมเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นน่ะ
โอ้ยเหี้ยจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มาก
มันเขียน PO แน่นอนเลย มันไม่เขียนทับหมดทุกอย่างในโลกแน่นอนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยเอาของตัวเต็มเลยเนี่ยตอนนี้
หรือเปล่าเพื่อน
กดผิดไปกด E
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมาทั้งประเทศเลยสัส
เอาฉันกลับไปด้วยเอาฉันกลับไปด้วย
แม่งมาทั้งประเทศเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงเอา
ไปหาย
พากูไปเอาของกูก่อน
เรื่องหายได้เลย
โม่ใครวะเนี่ยคุกกิ้งพอดเนี่ยโม่ใครโม่ใครวะเนี่ย
อยู่ข้างบนนะ
แล้วกูตายห่าอยู่ข้างบนแล้วกูทำไงอ่ะ
ขึ้นไงอ่ะทีเนี้ย กูขึ้นทางไงอ่ะโอ้ยแล้ว Enderman เดินมาตีกูเองช่วยด้วย
วุ่นวายยังไง
เอ้ยมัน TP หมดมาทุกอย่างเลยเอ้ย
เจริญบุญเจริญบุญ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะ
ไอ้ยัน TP ผมด้วย TP ผมด้วย
ได้โปรดเอากูว้าไปที
ไปหมดทุกอย่างบอกไว้แค่นั้น
ไม่มันจะดึงเฉพาะรอบๆที่เราอยู่ที่เรา render
มันมี iron golem ด้วย
แต่มันมีอะไร
โอ้โห
จระเข้ด้วย
ไอ้หนุน
มันดึงทุกอย่างบอกไว้ว่ามันดึงทุกอย่าง
ไอ้หนุน มันดึง villager ไปด้วย
บอกแล้วว่ามันดึงทุกอย่างไม่มี villager อีกต่อไปแล้ว ไม่
รอเฮียอะไรอ่ะกูกลับบ้านตอนเนี้ยฟาร์ม villager ไม่มีตัวเฮียอะไรเหลืออยู่เลยอ่ะ
เออ
แม่งไปแม่กระทั่งวัวกู
ไอ้เหี้ย
เริ่มหายทั้งสวนเลยสัตว์
สัตว์เลี้ยงหายหมดเลย
รอเฮียอะไรอ่ะวงวัวอะไรแม่งไปหมดไปขังอยู่ในห้องนั้นนะแม่งไปทั้งประเทศเลยยังไง
รีเซิร์ฟดิ
เนี่ยก็ต้องรีอ่ะเนี่ยต้องรีอ่ะ
ต้องรีไป
โอ้ยไกลเลยนะ เริ่มเดินใหม่อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเราเล่นมาไกลมากเลยนะ
ใช่ไงเราเล่นมาไกลมาก
แล้วเราจะเอาไง ไม่เป็นไรมันมีเขาโครงแล้วใช่ปะล่ะผมช่วยกันทำมาได้ แต่เสียดายนะ
ผมได้อยู่
ได้ยิน
แล้วกูเข้าสู่จุดเริ่มต้นได้ไงเนี่ย
อ้าวไม่
ไข่จระเข้เหี้ยหนังจระเข้
อะไรวะ
เฮ้ยเอาไข่จระเข้มาให้ผม
เกิดจระเข้
เอาเป็นว่าตอนนี้ที่บ้านหายหมดเลยทุกอย่างทุกสิ่งมีชีวิต
จระเข้ใส่หายไก่
แม่งไปอยู่ในนั้นหมดอะแม่งไปอัดก๊อปปี้ในนั้นหมด
เปิดพี่ฟูอ่ะเปิดพี่ฟู
พี่สายกลับมาพี่สายร้องไห้เนี่ย
เฮ้ยเปิดโหมดนี้กันดิพี่ฟูอ่ะ ให้มันหายไปเลย
กู้ก่อนไหมกู้เซิร์ฟก่อนไหมแล้วค่อยกลับเข้าใหม่อีกรอบย้อนวันก่อน
เซิร์ฟก่อนอ่ะ
มันหลุดออกมาทุกอย่าง
ได้อยู่แต่ย้อนตอนที่เรายังไม่ได้เข้า The End อะประมาณนั้น
มีใครมีปีกไหมขอปีกหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่
ด้วย มีปีกไหม
จะเข้ามาตีใหม่ได้ดีน่ะ
เออตีใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรชิว
ผมมีตอนย้อน save ผมมีอยู่เลย
ดีเออตีใหม่ที่สร้างบ้าน
ไอ้เหี้ยเหี้ยอินทรีนกเอี้ยงแมลงสาบเหี้ยมาหมดเลยเหี้ย
ไอตอนว้าผมเนี่ยโอ้ my PC เลยอะ
มากันทั้งตำบลเหี้ยเหี้ย รวมประชุมผู้ใหญ่บ้าน
ผมแหลกไปช่วงนึงอะผมแหลกไปช่วงนึงผมเล็งของทำไมวะมันแหลกจังวะ
สภาพแม่ง
โอ้ my PC
อัดกันเลยนะแม่ง
ตัดภาพทีมีโกเลมเต็มบ้านเลยอะ
มึงนึกเอาดิเฮียแม่งไปยันจระเข้อะ ไม่หายยันจระเข้เลยเฮีย เฮียขนาดชาละวันที่ว่าเหนือกว่าทุกสิ่งแม่งโดนทำไมเลยย้ายไปโดน creeper ระเบิดตายห่าในนั้นกันหมดเลยเฮีย
อย่า
ขอโทษผมกดผิด
อย่าไปดูสภาพบ้านสภาพ
ทำไมมึงไม่เอาไอ้เนี่ย ทำไมมึงไม่อย่าว้าไป The End แล้วมึงค่อยแบบค่อยๆแยกอ่ะแบบค่อยๆแยกเอา villager เข้ามาทีละตัวทีละตัวกลับบ้านมาทีละตัว
โอ้โหเหนื่อยไม่ไหวเยอะเลยคือมันต้องเอา
ไอ้เหี้ย
งั้นเราก็ใช้วิธีการแห่งไอ้นี่เว้ย determination อะ
แล้วก็อย่างคือไอ้ villager
ว่า
มันมีตัวนึงมันขายของที่อย่างก็คือ ก็คือตัวนั้น
ไม่เป็นไรคนหาไม่ใช่กู
ที่มือคน
ชิบหาย โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วกู
มี save อยู่มี save อยู่
งั้นก็ถ้ารีได้ก็รี
ผมมี save อยู่ save ของเมื่อวานก่อนที่ผมย่อมี
ไม่ save ล่าสุดที่ส่งมาให้ผมมาได้อยู่ตอนที่ ไอThe Rock Mummy เพิ่งเข้าอ่ะ
เย้ที่เฮียโคตรเท่เลยไอ้สัตว์ชื่อใครวะ
ชื่อ
แต่ก็ภูมิใจอ่ะ
พาวะกลับไปบ้านเลยพาวะกลับไปบ้าน
เขาจะฆ่ากูเลยไอ้เหี้ย
งั้นเราต้องออกก่อนปะออกแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่
แล้วสรุปเพชรที่ผมหามานี่คือแบบไร้สิริม
โอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน
เออไร้ค่าเลยเพชรที่ผมหามา
แม่งโล่งเลยแม่งโล้นเลย
รอเหี้ยอะไรอะไอ้เหี้ยแม่งไปยันจระเข้อะแม่งไปยันแมลงสาบอะไอ้เหี้ยแมลงสาบเต้นซุมบ้าอยู่แม่งพับไปดีเอ็นแบบงงๆอะ
อมองอัดแม่งยังหายปลา
เออเลยไอ้เหี้ย
ปลาในแม่น้ำมันก็เลยหายไปด้วยนะปลา เหี้ย
พูดคือไม่ได้เป็นสิ่งที่พูด
จระเข้ผมก็ไปเลยแม่ง
ของผมก็เหมือนกันนะ
แต่สภาพผมแม่งเดินอยู่เดินดีแล้วแม่งกูเจออะไรกูเจอเกล็ดเนี่ยเจอเศษเกล็ดจระเข้กับไข่ ไม่รู้จะจระเข้ไข่
ผ่านความแล้วกูต้องทำปากแม่กูตีได้ดาวก็เดียวไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูอะใช้เวลา2 วินาทีของกูในการขุดออกมาข้างนอกไว้ก่อนที่วินาทีสุดท้ายอะบล็อกอีกอันหนึ่งแม่งกำลังจะแตะแล้วกูกำลังจะเดินแล้ว creeper มัน3ตัวระเบิดพร้อมกันใส่กูอะแม่งดังตุ่มตุ่มตุ่มแล้วกูตายห่า <laughs> กูยังไม่ได้ทำเหี้ย โคตรเหี้ย
โอเคเดี๋ยวผม ตั้งกฎตัวเองว่าผมจะโคลนไฟล์ทุกๆ1 ชั่วโมงโคลนไฟล์โลก
เหี้ย
เหมือน auto save อะ auto save ประมาณทุก1 ชั่วโมง แต่แบบ manual
โอ้ยเอ้ยชาละวันกูไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็น ชาละวันกู
ชลบูมชลบูม
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเลี้ยงอยู่2ตัวหายทุกตัวเลยชิบหาย
อย่าพูดนู้นเลยนกอีมูของคุณ กับไอ้ไม่ใช่ไอ้คุณฟุกกี้หายหมดคอกเลย
จะบอกว่านกนี่มีติดบั๊กอยู่ตรงทางหมู่บ้านล่าง
หายหมดทุกอย่างเขาเอาไปหมดทุกอย่างเลย
มึงเข้าใจคำว่าหายทุกอย่างปะกูบอกว่ายันจระเข้กับแมงสาบอะมึงที่เรามันหายเยอะขนาดไหนไอ้เหี้ย มันไม่เหลืออะไรเลยอะเพื่อน
ขนาด
มันไม่เหลืออะไรเลย
คือมึงนึกสภาพอ่ะแม่งประชากรไม่แออัดจัดอะไอ้เหี้ยเหมือนแบบกดคลิกทีเดียวแล้วกูกลับแบบเปลี่ยนจากประเทศเนปาลเป็นอินเดียโคตรพ่อมึงอะไอ้เหี้ย <laughs> ย้ายในนั้นชิบหายกันหมดเลยโคตรเหี้ยเลย โอ้โห โอ้ยกูท้อ
เล่
งั้นมึงก็เล่นแบบนี้ต่อไปดิ
เล่นแบบไม่ดีใจเล่นแบบไม่
รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปวดหัว
ยากลำบาก
ไอ้เหี้ยไม่รอง
มีเสาของ เสาอะ
ไม่ลอง
หมดไฟ
หมายทำบ้าน แต่ก็หมู่บ้านที่เราเล่นเราเล่น กัน
อารมณ์เหมือนทีทอนธานอสดีดนิ้วอ่ะครั้งเนี้ย
มือพี่ลั่นไปเองน้องต้องเข้าใจ
ไอ้เหี้ย แค่ตัว A เป็นตัว E
แค่ค่าดีดนิ้ว ตอนโลกก็จะหายไปครึ่งนึง
กูได้เข้ามา
เข้ามา
ไอ้เหี้ยพี่
ที่เดียว
แมวเข้ามา
ไอ้อะ จระเข้
ลมสลายเลย
เจอ
ล่มสลายแล้วมันล่มสลาย
อุ้ยเสียขวัญนี่กำลังโหลด save มา